สวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกคนก็พบกับโปรแกรมวิเคราะห์บอล duscore เช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้เราก็จะมาวิเคราะห์บอลประจำวันที่ สิบสี่ เดือน แปด นะครับเมื่อวานนะครับเราวิเคราะห์บอลในคู่ของเบรนท์ฟอร์ดนะครับพบกับอาร์เซนอลนะครับเป็นพรีเมียร์ลีกคู่แรกเลยนะครับผมที่เปิดออกมาเตะนะครับผมวิเคราะห์ไปนะครับสูตรก็ให้ต่ำนะครับผมแล้วก็ให้เล่นไปที่เบรนท์ฟอร์ดนะครับสำหรับเมื่อวานนะครับจบสกอร์ไปนะครับเบรนท์ฟอร์ดก็ชนะอาร์เซนอลไปสองประตูต่อศูนย์นะครับสูตรก็ให้เข้านะครับผมแต่ว่าเมื่อวานผมชอบอาร์เซนอลมากกว่าผมก็เลยไปทางอาร์เซนอลนะครับผมก็พลาดไปนิดนึงนะครับผม เปิดมายังไม่มีอันดับกับคะแนนนะครับก็ค่อนข้างที่จะวิเคราะห์ยากนะครับโอเคครับเดี๋ยววันนี้นะครับเราก็จะไปวิเคราะห์บอลในคู่ของเอเวอร์ตันนะครับพบกับเซาท์แฮมป์ตันนะครับในพรีเมียร์ลีกนะครับผมเดี๋ยวเราไปวิเคราะห์คู่นี้กันเลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูฝั่งของเอเวอร์ตันกันก่อนเลยนะครับว่าห้านัดหลังสุดจะทำได้กี่ประตูนะครับ ทำได้หนึ่ง อ่าสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด สิบสองนะครับทำได้สิบสองประตูนะครับสำหรับเอเวอร์ตันนะครับ ส่วนเซาท์แฮมป์ตันนะครับทำได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกแล้วก็หกนะครับผมทำได้หกประตูนะครับในห้านัดหลังสุดนะครับ โอเค อันดับกับคะแนนนะครับน่าจะยังไม่มีนะครับเพราะว่าเพิ่งเปิดมาเจอกันครั้งแรกนะครับ โอเค ต่อไปก็เป็นราคาต่อรองเดี๋ยวเราไปดูกันเลย สำหรับราคาวันนี้นะครับก็เป็นฝั่งของเอเวอร์ตันนะครับเปิดออกมาต่อที่ครึ่งลูกนะครับ ส่วนราคาสูงต่ำนะครับก็สองลูกควบสองลูกครึ่งนะครับโอเคครับ ก็เป็นทีมเจ้าบ้านนะครับทีมต่อนะครับต่อรองครึ่งลูกสูงต่ำนะครับสองลูกควบสองลูกครึ่งนะครับเราก็วิเคราะห์เลย สำหรับผลการคำนวณออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับสูตรก็ให้ออกมาจะมีโอกาสสกอร์สูงอยู่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสูตรแนะนำสูงแรกนะครับผมส่วนโอกาสชนะก็จะเป็นทางของทีมเจ้าบ้านนะครับเอเวอร์ตันนะครับมีอยู่ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ส่วนทีมเยือนเซาท์แฮมป์ตันมีอยู่ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ห่างกันมากพอสมควรนะครับเดี๋ยวเราไปดูสถิติที่เคยเจอกันนะครับของทั้งสองทีมนี้นะมาดูสถิติในแมตช์ล่าสุดก็เป็นฝั่งของเอเวอร์ตันชนะไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับส่วนแมตช์รองลงมานะครับผมก็เป็นเซาท์แฮมป์ตันชนะในบ้านไป สองศูนย์ นะครับจากภาพรวมแล้วก็ค่อนข้างที่จะดูสูสีกันนะครับสำหรับสองทีมนี้นะครับก็วิเคราะห์ยากนิดนึงนะครับโอเคครับมาที่สูตรของเราแต่วันนี้นะครับสูตรเราให้ไปเล่นที่เจ้าบ้านนะครับผมเอเวอร์ตันนะครับเราก็จะตามสูตรไปนะครับเมื่อวานสวนสูตรไปก็โดนนะครับผมนะวันนี้ตามสูตรดีกว่านะครับไปเล่นที่เอเวอร์ตันดีกว่านะครับผมเจ้าบ้านนะครับส่วนราคาสูงต่ำนะครับผมคิดว่าน่าจะจบประมาณ ไม่เกินสองลูกนะครับสำหรับคู่นี้นะฮะใครที่จะไปก็แนะนำไปสูงแรกก็ได้นะครับผม แต่วันนี้นะครับผมแนะนำให้เล่นไปที่เจ้าบ้านเต็งไปดีกว่านะครับโอเคใครจะตามมาก็ตามมาได้นะครับผมใครที่ไม่ชอบก็กดสวนหรือว่าไม่ต้องตามก็ได้นะครับใครที่อยากได้โปรแกรมหรือว่าอยากได้ทีเด็ดก็เช่นเคยครับทักเข้ามาที่ลิงก์ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับผมมีทีเด็ดให้มีสูตรให้นะครับฟรีนะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ